สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตัวบัตรใบนี้ครับ Amex Gold นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ใช่บัตรเครดิตนะแต่ตัวนี้นะครับมันก็คือเจ้าตัว charge card นะครับจาก American Express นั่นเอง จะเป็นยังไงสิทธิประโยชน์เป็นยังไงนะครับมีอะไรที่คุณควรรู้นะครับก่อนที่คุณนะครับจะสมัครนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาชมกันครับอย่างแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือเงินเดือนขั้นต่ำนะครับที่คุณสามารถสมัครนะครับเจ้าตัว Amex Gold ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับตัวนี้เพียงแค่คุณมีเงินเดือนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ต้องการ statement นะครับประมาณเดือนละ หกแสน บาทนะครับก็จะสามารถ สมัครนะครับเจ้าตัว American Express ตัว Gold ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับก็คือถ้าถามว่าเฮ้ยตอนนี้ Amex มีกี่ตัวนะครับก็ถ้าหลักๆที่ผมเห็นแล้วก็แบบพอมีคนใช้นะครับแน่นอนว่า American Express Platinum นะครับค่าธรรมเนียม สี่หมื่น กว่าบาทตัวเนี้ยคนใช้เยอะสุดอยู่แล้วแหละมีสิทธิประโยชน์นะครับที่ดีมากๆอย่างเช่นนะครับ Limo ฟรีเมื่อใช้ครบกำหนดนะครับประกันเดินทางฟรีแบบไม่อั้นเปิดบัตรเสริมนะครับได้อีกสองใบที่เราสามารถใช้ Priority Pass ได้นะครับอื่นๆอีกมากมายครับเป็นบัตรใบหนึ่งที่โหดมากๆแล้วก็ธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทนั่นเองแต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ย่อยออกมาก็คือเจ้าตัว Amex Gold หรือ American Express Gold นั่นเองก็จะ drop ลงมานะครับจากตัวนั้นซึ่งในเลเวลใกล้กันนะครับก็จะมีบัตรหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว Amex อาร์ โอ พี นั่นเองนะครับที่เราสามารถเนาะสมัครได้ซึ่งตัวนั้นก็จะเน้นในการเก็บแต้มนะครับของการบินไทยนั่นเองแล้วก็อันหนึ่งนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Amex Green ซึ่งตัวนั้นข้อดีนะครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีแต่สิทธิประโยชน์นะครับก็แทบจะไม่มีเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัว Amex Gold ตัวนี้นะครับจะมีค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบ บาทนะครับต่อปีแล้วก็ถ้าตามข้อมูลที่ผมได้มาไม่ผิดนะก็คือเมื่อคุณใช้ครบนะครับ สามหมื่น บาทนะครับก็จะได้นะครับเจ้าตัวแต้มนะครับ return เทียบเท่านะครับกับเจ้าตัว ค่าธรรมเนียมที่เราจ่ายไปนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงอย่างแรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็นบัตรพลาสติกธรรมดาคือถ้าเป็น Amex Platinum มันจะเป็นบัตรที่มีความแบบ เอ่อ metal หน่อยใช่ป่ะแต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบัตรปกติเลยอะที่เราสามารถแบบพลาสติกงอได้เป็นปกตินะครับซึ่งการรับแต้มของตัวนี้นะครับก็คือ ยี่สิบห้า บาทนะครับต่อหนึ่งแต้มเนาะแล้วก็ถ้าใครนะครับต้องการเอาไปแลกไมล์นะครับก็สามารถแลกนะครับได้เป็น ที จี Chris Fire Cathay บี เอ นะครับหรือ British Airlines แล้วก็ Emirates นะครับก็สามารถแลกได้เช่นเดียวกันซึ่ง rate การแลกนะครับก็จะอยู่ที่สอง point นะครับต่อหนึ่งไมล์หรือเทียบง่ายๆเร็วๆนะครับก็คือห้าสิบ บาทต่อหนึ่งไมล์ซึ่งก็เป็นบัตรที่ถ้าใครอยากจะไปแลกใหม่ก็ไม่ได้เป็นบัตรที่แนะนำขนาดนั้นนั่นเองนะครับถ้าถามว่าเฮ้ยข้อดีนะครับแต้มของ Amex คืออะไรนะครับสำหรับผมนะหนึ่งคือไม่ว่าคุณจะรูดอะไรที่อาจจะไม่ได้เป็นแนว business มากจ๋า คุณจะได้รับแต้มในทุกๆการใช้จ่ายเว้ยเช่นสมมุติคุณใช้ Facebook Ads ใช่ป่ะ ยิงเดือนนึงอาจจะ feel แบบหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยตัวนี้นะครับก็จะได้แต้มนะครับในส่วนนั้นหรือใครที่ใช้จ่ายในยุโรปอะไรพวกนี้นะครับอะไรที่แบงก์ไทยมักจะไม่ให้แต้มก็จะได้แต้มในส่วนนั้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีของเจ้าตัว Amex Gold ตัวนี้เลยนั่นเองครับคือซึ่งเท่าที่ผมได้คุยนะครับกับคนที่ใช้ Amex นะครับสิ่งที่เจอก็คือถ้าคุณใช้ประเภทใดประเภทหนึ่งเยอะเกินไปอ่ะ เขาจะตัดนะครับเพียงแค่เดือนสองเดือนเขาก็จะตัดนะครับว่าเฮ้ยคุณจะใช้ของประเภทนั้นนะครับในเชิงธุรกิจนั่นเองนะครับ ถามว่ามันโหดขนาดไหน คือสมมุติว่าคุณใช้จ่ายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะกันของการใช้งานทั้งหมดเป็นปั๊มน้ำมันอ่ะ หรือว่าเป็นลักษณะที่เป็นยิง ad อ่ะคุณก็อาจจะโดนลักษณะนั้นนะครับได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่ Amex อ่ะค่อนข้างจะ concern มากๆคือการใช้จ่ายที่ผิดรูปแบบนะครับการใช้งานของคนปกตินั่นเองครับทาง Amex ก็จะระงับนะครับหรือว่าเฮ้ยมี condition ต่างๆกับเรานะครับพอตัวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการเอาตัวนี้นะครับไปแลกแต้มนะครับตัวนี้มันจะมีพิเศษก็คือ The Membership Reward Plus โปรแกรมนะครับซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราเข้าไปในเว็บของ Amex นะครับมันจะเป็นการที่เราต้องจ่ายเงินในส่วนนี้เข้าไปเว้ยแล้วเราจะได้นะครับการแลกแต้มของต่างๆนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆในราคาที่เป็น rate พิเศษนะครับกว่า rate ปกตินั่นเองคือธรรมดาก็สามารถแลกได้นะแต่ถ้าคุณจ่ายเงิน top up เพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้นะครับคุณก็จะได้การแลกแต้มนะครับใน rate พิเศษมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนอกจากนี้เจ้าตัว Amex Gold นะครับก็จะรับสิทธิประโยชน์นะครับในโรงแรมต่างๆเนาะเช่น Mandarin Oriental นะครับกรุงเทพเนาะก็จะมีหลายห้องอาหารนะครับที่เราสามารถใช้จ่ายที่เป็นห้องอาหารบุฟเฟ่ในลักษณะที่เป็นสี่จ่ายสามได้หรือในหลายๆโรงแรมนะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์นะครับในการลดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดอะสยามอะไรพวกนี้ก็จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกห้องอาหารสำหรับเจ้าตัวสมาชิก Amex ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับยังสามารถแลกคะแนนนะครับเข้าไปอย่าง Marriott หรือ Hilton นะครับและเด็กด้วยดู rate การแลกนะครับอยู่ที่เฉลี่ยอื่นๆนะครับของโปรแกรมนี้ที่อยู่ประมาณนะครับสิบคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองถ้าถามผมว่าการแลกแต้มกับเจ้าตัวบัตรใบนี้คุ้มไหมผมก็อยู่ในเลเวลแบบถ้าเราคิดคำนวณใช่ไหมครับยี่สิบห้าบาทเท่ากับหนึ่งแต้มแต้มนะครับเท่ากับหนึ่งบาทอ่ะมันก็จะได้ cashback นะครับประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ กับบัตรเครดิตกับบัตร charge card นะครับที่มีค่าธรรมเนียมปีละ สามพัน กว่าบาท ก็อาจจะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่โอเคแหละมันแลก Hilton ได้มันแลก Marriott ได้พวกนี้นะครับแต่สิ่งที่มันโดดเด่นจริงๆสำหรับเจ้าตัว American Express นะครับที่เป็นเจ้าตัว Gold ตัวนี้ก็คือประกันการเดินทางครับซึ่งตัวนี้ครับเมื่อคุณซื้อนะครับตัวตัวตั๋วตัวนี้นะครับก็จะได้รับนะครับประกันการเดินทางนะครับมูลค่านะครับวงเงินคุ้มครองสูงสุดนะครับอยู่ที่สองล้านบาททั้งคุณนะครับแล้วก็ภรรยาของคุณแล้วก็ลูกของคุณนะครับโดยจะมีอายุกำหนดอยู่นั่นเองนะครับซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือสมมุติถ้าคุณมีอุบัติเหตุที่ต่างประเทศใช่ปะด้วยความที่บัตรเครดิตบัตรใบนี้นะครับมันเป็น charge card ซึ่ง charge card จริงๆแล้วมันก็จะมีกำหนดของมันแหละแต่ถ้าคุณมีอุบัติเหตุในต่างประเทศที่คุณอาจจะต้องมีการรักษาพยาบาลในต่างประเทศแล้วคุณต้อง assign ที่ต้องจ่ายก่อนคุณสามารถโทรเข้า Amex ไทยนะครับแล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยเรามี ในส่วนเนี้ยเราต้องรูดในวงเงินประมาณสมมติล้านหนึ่งใช่ป่ะเราสามารถรูดนะครับแจ้งเขาไว้ก่อนแล้วก็สามารถรูดได้แล้วค่อยมาจัดการนะครับในไทยภายหลังซึ่งในตามข้อมูลบนหน้าเว็บไซต์รวมถึงการที่ผมไปถามคนเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันถ้า on ข้อมูลอ่ะมันไม่ได้มีจำกัดในด้านของวงเงินเว้ยว่า เฮ้ยวงเงินเราจะได้ในส่วนนี้นะครับเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เขาบอกว่านะครับก็คืออาจจะมี feel แบบอาจจะไม่จำกัดประมาณนึงแต่อย่างไรดีนะครับในแง่ของส่วนนี้นะครับก็อาจจะต้องถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆก็ต้องลองขอลองสอบถามนะครับทาง Amex ก่อนว่าเฮ้ยเวลาที่เราใช้งานจริงนะครับถ้าเรามีอุบัติเรามีอุบัติเหตุที่ต่างประเทศ เรารูดไปอ่ะเราจะเราสามารถรูดนะครับในแง่ของอุบัติเหตุนะครับได้ประมาณไหนนั่นเองนะครับก็ตัวนี้นะครับจะมีประกันนะครับวงเงินคุ้มครองสินค้านะครับเมื่อคุณซื้อด้วยเจ้าตัวบัตรนี้ ไม่ว่าจะเสียหายหรืออะไรนะครับก็สามารถเรียกคืนนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อชิ้นนะครับแล้วก็ไม่เกินนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาท หรือว่าประมาณ ห้า ครั้งนะครับต่อปีนั่นเองครับก็สามารถใช้บัตรนี้รูดแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาอะไรก็เคลมนะครับกับทาง Amex ได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับถามว่าข้อเสียบัตรใบนี้มีอะไรไหมสำหรับผมนะอย่างแรกเลยคือมันไม่มีแอปเว้ยเวลาที่คุณจะทำอะไรคุณจะต้องการเช็ค statement ต่างๆมันไม่มีแอปให้คุณดาวน์โหลดใน iPhone คุณต้องเข้าหน้าเว็บไซต์ Amex Login นู่นนี่นะครับถึงจะสามารถนะครับใช้งาน Login ดู statement ดู transaction ต่างๆได้นะครับรวมถึงดูแต้มได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกว่า Amex อ่ะมันทำ call center ได้ดีมากๆแล้วก็ทำได้แบบค่อนข้างนะครับจะประทับใจมากๆเลยนั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่ก่อนที่คุณจะสมัครนะครับคุณควรรู้ก็คือ ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็น American Express ใช่ป่ะ สถานที่ที่จะรับเจ้าตัว American Express อ่ะมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเว้ยโอเคถ้าคุณเข้า Central คุณเข้าผมเข้าใจว่า The Mall ก็ได้นะ Central ได้แน่ๆคุณใช้ Grab อะไรพวกนี้นะครับคุณใช้ Shopee โอเคมันรองรับ American Express ได้แต่ถ้าคุณไปร้านเล็กๆหลายๆร้านด้วยความที่ American Express มันเป็นบัตร charge card เนาะที่ชาร์จชาวบ้านเยอะมากๆนะครับทำให้หลายๆร้านมันจะไม่รับนะครับเจ้าตัว Amex นั่นเองครับอย่างไรดีนะครับถ้าคุณไม่ต้องการความซีเรียสมากนะครับในความเป็น Amex คุณต้องการบัตรเครดิตใบหนึ่งเพื่อที่จะตัด ad แล้วได้แต้มอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีหลายบัตรนะครับที่ผมสามารถแนะนำคุณได้นะครับเช่นตัวเนี้ย บี บี แอล ที่เป็นเจ้าตัว American Express นะครับตัวนี้ก็สามารถตัดนะครับเจ้าตัว ad Google ตัด ad Facebook นะครับแล้วก็ได้แต้มเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับใบนี้แต่ถ้าเป็นบัตรเครดิตปกติก็จะไม่ได้แต้มเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับหรือจริงๆ Aeon ก็ยังได้แต้มนะครับเวลาที่คุณยิง ad ด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงบัตรใบนี้ เงินเดือน หมื่นห้าพัน นะครับก็ทำได้แล้วแต่บัตรใบนี้ต้อง สามหมื่นห้าพัน นั่นเองครับถามว่าเฮ้ยผมอยากแนะนำใคร Amex Gold ตัวเนี้ยให้ใครบ้างนะครับ ผมว่าเหมาะสำหรับคนคนที่ต้องการเดินทางเว้ยเพราะว่าหนึ่งมันได้ประกันวงเงินที่จะเอาโอเคนะครับแล้วก็ในการใช้งานต่างประเทศมันมีการสมมติถ้าคุณต้องการแบบขยายวงเงินแบบเยอะมากๆจริงๆอ่ะตัวนี้นะครับมันยังสามารถนะครับทำได้ซึ่งบัตรเครดิตทั่วๆไปนะครับอย่างมากก็ได้แบบสองเท่านะครับของวงเงินนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Amex Gold นั่นเองนะครับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์นะครับในการสมัครเจ้าตัว Amex Gold นะครับไว้ให้ที่ด้านใต้รวมถึงนะครับลิงก์การสมัครนะครับเจ้าตัว Amex Platinum นะครับด้วยนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะให้ช่อง First-Blog ของผมด้วยส่วนวันนี้ผม First ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ